คุณแนนซี่บอกว่าคนสวยทั้งสองของแม่ทิพย์
อะไร我都发
เดี๋ยวพ่อลองเช็ดมันชัดไหมเดี๋ยวพ่อลองเช็ดดูก่อนนะ เช็ดขึ้นไหม ชัดขึ้นเช็ดขึ้นหน่อยนะ
เก็บเก็บ
คุณแนนซี่ส่งมาห้าร้อยดวงด้วยขอบคุณนะ มันบอกว่าวันนี้ทันไลฟ์พรุ่งนี้เด็กๆไปด้วยไหมพรุ่งนี้เราจะไปกันเหรอ
เคี้ยวข้าวด้วยสิว่ะ เคี้ยวข้าวด้วยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลดิคุยกับใครอุ้ย โทรหาใครอะ
อุ๋ย จำได้เลยนะ
เอ้าเต้นสิ
อืม
หนอนหล่นแล้วเนี่ย
เรียนภาษาเรียนไหมลูก เอาไหม เรียนตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าให้เขาเรียนแบบไหม อย่างถ้าพี่เขาเรียนอ่ะเขาก็เข้าไปเรียนด้วยได้ใช่ไหม
เรียนที่ไหนอะ
ที่โรงเรียนอ่ะ after class after school
เรียนตอนนี้เนี่ยนะ
ไม่หมายถึงว่า ตอนที่เขาเรียนแบบสมมุติว่าทีวัน
อ๋อได้สิ
<laughs> สีชีก็ทำตา
ใส่นี้ก่อน
มีคนชมว่าหน้าผากลูกเราสวย
พ่อ
เพราะพ่อไม่งับไม่รับงานแสดงแล้วเหรอ
พ่อ
รับนะ
พ่อพ่อพ่อเอานี้ก่อน
มันอยู่ที่บ้านมีใครจ้างไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย ว่าไงลูก
ใส่นี้ก่อน
ซึ่งก็มีอยู่นะ แต่ว่ายังไม่เปิดกล้อง
เดี๋ยวเอาขึ้นไปหยิบของบนห้อง
อ๋อให้พ่อใส่นะโอเคได้พ่อใส่นะพ่อนี้ก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวพ่อค่อยใส่โอเค
อืม
เคี้ยวข้าวด้วยดิ อัญญา
คือมา สูง
ทำอะไรอ่ะเราอะ
ไอ้ว่าอัญญากินข้าวหมดยังคะอัญญาหมดยังคะ
ไอบากินข้าวเร็ว
เคี้ยวเร็ว เดี๋ยวตกตุ้ม
ตัวคือไปได้
เดี๋ยวมันมันมันแตกเลยนะหนูตัวใหญ่แล้วนะ
แตกแล้วพังเลยนะ
เดี๋ยวหนูขาหนูหล่นไปในนั้นนะ
คุณครูเขามากี่โมงอะ
สิบ
สิบโมงโอเค อัญญาลินกินข้าว
อัญญามาเร็ว
ไปกินข้าวก่อนลูกป่ะ
มาลุกมา อุ้ยมีตัวอะไรแล้วนี่ ดูดู อัญญานี่นี่อัญญา อัญญา
ว้าว โม จุ่มจุ่ม
งานวันเสาร์นี้ไอวาอัญญาไปด้วยไหม
เปิดเปิดก่อน
วันเสาร์นี้งานของ ของอะไรนะ ของอีกทีสิ งานวันเสาร์นี้งานของใครนะ พี่นุชจำได้ไหมวันเสาร์นี้งานของใคร
ต้องบัวก็ได้
อ้าวอ้าวอ้าว
เป็นของมาจิคลีนหรือว่าของไอ้นี่นะ
อะไรตาบัวใหญ่
หรือว่าของ
กระดาษเยอะเลย
แฟนอ๋อพี่อ๋ออยู่ปะ
ไม่อยู่ ขึ้นไปหยิบของ ใครรู้
มาจิคลีนหรือคิเลอีคิเลอีนะ <laughs> พอลืม
จับเดียว
มาจิคีนะ
อยากดูพ่อพ่อและน้องเล่นด้วยกัน สี่คนทั้งเรื่อง สักเรื่อง มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ อยากเห็นพ่อพ่อเล่นละครพีเรียดพ่อพ่อรับสายวายไหม <laughs> อะไรอะทำไมวันนี้มาพูดเรื่องละครล่ะ ส่งดาวให้อัญญาคนสวยค่ะคุณฟ้าส่งมาขอบคุณนะครับ อัญญาสวยไหม สวยเหรอ อัญญาสวยมากไหมเนี่ย ไหนเวลาคนสวยยิ้มหวานทำไง <laughs> แล้วพ่อพ่อยิ้มด้วยได้ไหม ป้าหนึ่งป้าหนึ่งส่งดาวมาหนึ่งร้อยดวง
พ่อใส่แบบนี้เลย พ่อใส่แบบนี้เลย เขาก็ทำเขาทำไม
ทำอะไรคะ พ่อยังไม่ทันทำอะไรเลย
นี่ ทำ
มาจิคลีน
มันจะทำนี้
ถ้ามาจิถ้างานมาจิคลีนก็ไปกันทั้งบ้าน
ดูก็อีกไปค่ะ ก็อีก
ได้แล้วว่ามันงานไหนเป็นงานไหนเพราะว่ามามีเป็นคนดูคิว
ตรงนี้ก็อีก
มามีสั่งอะไรเราก็ต้องทำเนาะ บ้านนี้ เวลา พ่อมามามีให้ฟังปะ เวลาเขาคุยงานกันนะเขาก็จะคุยกันกับป้าเอ็ม คุยอะไรกันเออเดี๋ยวมันจะมีงานนี้มานี้เสร็จละ เวลามาคุยกับพ่อก็คือแบบอ้าวเธอไม่รู้เหรออ้าว เราจะไปรู้ได้ยังไงเนอะ ก็ไม่ได้เป็นคนคุยด้วยปะ <laughs> แล้วเวลาถามอะไรก็แบบ เดี๋ยวเราขอคุยก่อนอ่ะ เธอได้ยินแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาชอบพูดแบบเนี้ย เธอก็ต้องได้ยินแล้วสิอะไรเงี้ย อ่ะไปกันหมดเลย คุณเปิ้ล เรนุกาส่งมาหนึ่งร้อยดวง
มา
ไอวากินข้าวลูก
ไอวามาเร็วงั้นยุงมันกินหนูนะ ไอวาไม่กินข้าวอีกยุงกินนะไอวาเลย
คุณปาเก้บอกว่าพ่อหล่อมาก ขอบคุณนะ
หมดยังเดี๋ยวยุงกัดหนูด้วยนะ
เขา
ไม่เอาหนูต้องเคี้ยวด้วยลูก
มัน
ไอวาเคี้ยวข้าวค่ะเดี๋ยวยุงมันมาอีกนะ
เขียวข้าวเร็วยุงมาแล้ว
โอ้ยยุงมันมาแล้ว
ก็ผม
แอะแอะแอะทำอะไร
เพี่วาเคี้ยวข้าว
เดี๋ยวคุณครูมาแล้วรีบเก็บเลยนะ ครูนัดมาแล้ว
เมาเมา
เก็บไม่ทันนะ
พ่อพ่อขอเมา เมื่อวานนี้
ยังเขายังไม่ได้
เราไลฟ์ TikTok กันแล้วพ่อก็ขายของนะ
ยังมาใจนะ ไม่ได้
มีใครซื้อมั่ง
ไม่จำไม่ได้
มีใครซื้อขนมไปมั่ง เธอต้องเชื่อเมียนะแหมคุณปิยพร
อะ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 
เล่นตัวต่อ
เอาเล่นตัวต่อเหรอ
ก็เชื่อเมียก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วไอ้วาจะเก็บแล้วเหรอคะ
เปล่า มันก็บ้าเลย
เดี๋ยวลองถามลูกสาวไหมว่ามามีดุไหม
ก็บ้ามันก็บ้าอ่ะ
ไอวาไอวาไอวาคะไอวาไอวาไอวาฟังพ่อก่อนมองพ่อมองพ่อมองพ่อก่อน มามีอ่ะมามีดุไหม มามีดุไหม
มันสู
ไม่ดุเหรอ จริงเหรอลูกมามีไม่ดุเหรอ อัญญา อัญญา ได้แต่พ่อถามอะไรหน่อยนะหนูยกเข้ามานี่ ยกเข้ามาตรงนี้ หนูทำอะไรลูก
อืออือ
มามีดุไหม
ก็คือ
ไม่ดุหรอแล้วพ่อพ่อดุไหม
ก็คือ
ไม่ดุแล้วใครดุป้านุชดุไหม
ก็
พี่ฟ้าดุไหม
คือคือก็คือ
พี่ฟ้าดุเหรอโอ้
คือ
ขนาดดุยังหนูยังอยากอยู่กับพี่ฟ้าเลยเนาะ
ไปแล้ว
หืม
ไปแล้ว ไปแล้ว
อัญญา อัญญาพ่อถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ อัญญาลูก อัญญา
แล้วค่ะ
อัญญาครับ อัญญาครับ อัญญา อัญญาลีน อัญญาแบบนี้ดุเปล่า ดุไหมคะ ไม่ดุเหรอ แล้วพ่อพ่อดุไหม นะโบดุไหม ป้านุชดุไหม ไม่ดุป้าปุ๊กดุไหม และอยู่กับพ่อพ่อกับมัมมี่อยู่กับใครดี อยู่กับไอวา และไอวากับนะโบอยู่กับใครดี อยู่กับไอวาเหรอโอ้ ไอวาไปทำอะไร
ไปข่าวว่า
คนอื่นที่ไม่ได้เป็นผู้โชคดีไปหาเด็กๆวันเสาร์ได้ไหม เขาไม่ได้อนุญาตนะ พ่อพ่อคือลูกชายคนโตอืม วันนี้ได้จิววิงแล้วค่ะพ่อพ่ออ่าจิววิง คราวที่แล้วที่เราไลฟ์กันใน TikTok นี่คือราคามันพิเศษมากจริงๆนะ ฮึ อะไรกระเด็นคะ ไปเก็บได้ไหม ซื้อขนมเมื่อวานที่พ่อพ่อไลฟ์ขายด้วยนะโอ้ขอบคุณมากเลยทุกคน รีบกินข้าวสิพ่อพ่อซื้อขนมถ้วยมาเดี๋ยวเรากินขนมถ้วยกันไง กินไหมใครอยากกินขนมถ้วยมั่ง คุณรัตดาบอกว่าได้รับจิวบิงแล้วส่งไวมากอันนี้ซื้อวันไหน ซื้อวันที่ไปไลฟ์กับบ้านเจนนี่หรือว่าซื้อ ว่าไงคะ
มาเผา
หรือว่าซื้อที่หม่ามีเขาไลฟ์ขายเอง อัญญาลีน เราค่อยๆเล่นไปลูก เราค่อยๆเล่นไป น้องพีทรงพี่มาริโอมากเลย
ให้เปล่า
ส่งพี่มาริโอได้ไงต้องส่งพ่อพ่อสิ
ยายปีน
แต่พี่มาริโอเขาบอกแล้วนะว่าหัวนมเขาไม่ไม่ชมพูแล้วนะ
ได้ลูกห้ามปีนไหม
มันเฟด
นี่อะไร โอ๊ย
ไปไหนเนี่ย
ไม่ปีนไงลูกขอโทษค่ะ นั่งลง
ไลฟ์ TikTok ของบ้านนี้
นั่งนะรู้ไหม
บีมออย Channel ครับ
มาแล้วยุงมาแล้วหนึ่งตัว
บีมออย Channel นูกัดเลอเดสตินอร่อยมากอร่อยกว่ายี่ห้ออื่นนะขอบคุณครับ
เออนี่
ต้องสั่งนะ
ยุงไม่ชอบ
ไปไหนกันเนี่ย
โอ้ยุงไม่ชอบเด็กกินไม่เด็กกินข้าวอ่ะ รีบกินเร็วเลย
อ๋ออันนี้คือไลฟ์กับเจนนี่ มีใครกดตอนไลฟ์กับเจนนี่เรายกเลิกมั่ง เพราะว่ายอดยกเลิกก็ ไม่น้อยนะไม่น้อย ก็ตาม ตามเขาเรียกอะไรอะ ตามเปอร์เซ็นต์ ที่กะไว้แล้ว ไม่ไลฟ์ขายของเหรอคะพ่อพ่อถ้าเผื่อไลฟ์ขายของแล้วจะซื้อไหม
พ่อพ่อคะ
ครับ เหนือเอาอะไร
เราขอว่าก่อน
แต่ตอนนี้สำหรับคนที่แถวแถวสีลมนะถ้าแวะไปที่สีลมคอมเพล็กซ์นะอย่าลืมแวะไปที่บูธของเรือเดสตินนะครับ เราไปออกบูธที่สีลมคอมเพล็กซ์ วันที่ยี่สิบถึงวันที่สี่มั้งสี่เดือนหน้าเนี่ย เราอยู่ที่สีลมคอมเพล็กซ์นะแล้วเดี๋ยวว่างๆเราจะแวะไปที่บูธด้วย ไปไปสั่งกันได้นะขนม ใครดูจากสีลมนะก็อย่าลืมแวะไปที่สีลมคอมเพล็กซ์ทุกคน สั่งตอนพ่อร้านวันค่ะ อัญญาหายแล้วใช่ไหมเอ่อหายแล้วจริงๆคลิปนั้นเป็นคลิปที่ถ่ายเมื่อประมาณแบบอาทิตย์ที่แล้ว ยี่สิบต่อหนึ่งค่ะพ่อพ่ออะไรคือยี่สิบต่อหนึ่ง แล้วหนูไม่เล่นในที่หนูแกะมาแล้วเหรอเนี่ยลูกหนูไม่เล่นแล้วเหรอคะ แกะหมดเลย อย่าลื้อสิลูก ไม่ลื้อแล้ว
ก็เคี้ยวดิเดี๋ยวยุงมันมาเนาะ
เก็บอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเทอันนี้ออกมาไม่งั้นเดี๋ยวมันปนกันลูกเดี๋ยวมันปนกัน พี่ไอวาพี่ไอวาเก็บอันนี้ก่อน พี่ไอวาเดี๋ยวมันปนกันลูก เก็บก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
ใส่
เล่นอันนี้ก่อนเก็บอันนี้ก่อน
ใส่ ออกเร็วครูมา
เก็บอันนี้ก่อนเร็วเดี๋ยวครูนั้นมา
เดี๋ยวคุณนัดมารีบอีกนะ
เร็วเก็บเร็วเก็บเร็ว
เก็บเร็วๆเลย
เก็บเร็วเร็วเลย
เออเอาไว้เก็บหน่อย
อัญญานั่นแหละมาเก็บค่ะ
อัญญาเป็นคนแกะออกมาได้ หนูก็ต้องเป็นคนเก็บได้
จะได้ตอนไหน
นี่เห็นไหมพี่ไอวาเขาเก็บแล้วเนี่ย อัญญาลิน
อัญญา
เออไอ้
เดี๋ยวก็รู้
พี่ทีน้องพีไปเรียน
นี่คืออะไร
ทิ้งหมดเลยนะ
มามีไปไหนมามีไปทำธุระส่วนตัว พรุ่งนี้จะวันเกิดสองค่ะสองสาวแล้วครับใช่สามขวบแล้วเนาะเร็วเนาะ
อ่ะเก็บค่ะ
ปีหน้าก็ไปเรียนกันแล้ว
เออดีๆ
อ๋องานที่สีลมคือยี่สิบถึงหนึ่ง ไม่ใช่ถึงสี่อ่ะประมาณนั้นแหละต้นเดือนจำได้ว่าประมาณต้นเดือน คิดไว้ว่าสิบสี่วันไง อ๋อเป็นสิบวันเหรอ อ่ะถึงวันที่สี่เอ้ยถึงวันที่หนึ่งนะถึงวันที่หนึ่ง
เรื่องนี้จะ เป็นอะไร
เนี่ยแล้วหนูรื้อมาเนี่ยแล้วป้านุชก็เป็นคนเก็บเนี่ย
เอาเรือนั้นป้านุชถ้าไหนอยู่ข้างนอกป้านุชทิ้งหมดเลยนะ ถ้าไม่เก็บอ่ะ ข้าวหมดปากยาง
เอามามาแล้ว
หมดแล้วเนาะ
พี่บาเขาจะจัดกระเป๋าไปโรงเรียนแล้วนะ คุณจตุพรส่งมาสามสิบห้าดวงขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะวันนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยปิดปากด้วย
ไม่รู้ตอนนี้ TikTok เลิกแบนยัง ถ้าสมมุติว่าเรา ไลฟ์แล้วจะส่ง <laughs> ไอ้ว่าชอบมองมองแบบ ตาอย่างเงี้ย ไหนไอ้วามองพ่อสิ ไอ้วาคะไอ้วามองพ่อแบบนี้สิ
อ่ะ คนสวย อ้าย
พ่อพ่อจำอะไรถูกบ้าง จำได้ว่ามีลูกสี่คน มีเมียห้า เอ้ย เมียหนึ่ง
เดี๋ยวตาย
บอกลูกว่าคลอดออกมาให้สวยเหมือนพี่ไอวานะลูก อ๋อ กำลังจะมีน้องเหรอ คุณนิว
อันปิดอันนี้ไม่ใช่เหรออันนี้อันนี้ อันนี้ค่ะ
พี่บ่าวชอบมองแรงตลอด
นี่อัญญาอันนี้ค่ะ
ที่สีลมสองสาวไปด้วยไหม ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้ แต่คิดว่าจะเดี๋ยวเราผู้ใหญ่จะไปกันก่อนนะ ไปไลฟ์ TikTok ขายด้วย ดีไหม คุณทรายส่งมา เก้าสิบเก้า ดวงครับ
ซุปผัก
อ่ะเดี๋ยวเราคงไลฟ์อีกสัก แป๊บหนึ่งอ่ะ
อ่ะซุป
แล้วเดี๋ยวน้องๆเขาต้องไปเรียนแหละ เรียนแบบเสริมพัฒนาการ
อุ้ย อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ไม่รู้
กะหล่ำปีปะ
ลองดู
กะหล่ำปี
อัดแล้วมีเมียห้า <laughs> บ้าเหรอ
อันนี้อะไรคะอันนี้อะไร
ใครพูดไม่มี พ่อไม่ได้พูดอะไรเลย
องุ่น อันนี้อะไรคะ
ใช่
ฮะอันนี้อะไรลูกชิ้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ลูกชิ้น
และอันนี้ลูกอะไร
สตรอเบอรี่
อันนี้ค่ะ
อืม
แตง
ป้าหนึ่งให้กำลังใจพ่อห้าสิบดวง
แตง
นี่กำลังใจแบบนี้แหละทำให้เราอยากไลฟ์ต่อ
โอ้บรอกโคลี และอันนี้อะไรอีก
อ่ะเป็นสักสี่สิบห้าแล้วกันเก้าโมงสี่สิบห้าเดี๋ยวไป
องุ่น เอ๊ะอันนี้อะไร
สตรอเบอรี่
ขนมปัง อันนี้อะไรคะ
พ่อพ่อบอลซะแล้ว
อันนี้อะไรคะ เบอร์เกอร์
แล้วสบาย
สีลมไปทำไมอ๋อสีลมคอมเพล็กซ์เลอเดสตินนะเป็นร้านขนม
อัญญาอันนี้ลูกอะไรอันนี้อะไรคะ
ของที่บ้าน
ข้าวโพด
ก็ไปเปิดบูธ
และอันนี้อะไรคะ
ไม่เยอะ สับปะรด
เออ
มีคนบอกว่าอยากมีลูกสาวแบบพี่ไอวา
อันนี้อะไร แป้ง
แตงโม
โอเค
Watermelon ไหน watermelon อยู่ไหน
แล้วก็ไวรอน
มอ watermelon
ก็ไวรอน
What is watermelon ไหน show me
เที่ยวไมลอน แล้วก็ไวรอน
อันนี้อะไรคะ
watermelon
ข้าวผัก
ผัดผัก
โคโค่เมลอนมัน <laughs> เป็นการ์ตูนลูกไม่ใช่ต้อง watermelon
อันนี้ลูกอะไร
สาวๆไปโรงเรียนวันไหนปีหน้าไง
อะไรนะ
เอ้ชื่อเก่ง
กี
อัญญาหนูพูด
กีวี
แมนยูมาแล้วหน่อยได้ไหมลูก
กีวี
โอ้ยแค่ชนะแค่ครั้งเดียวเอง
พี่ตั้ม พี่ตั้มบอกว่าพี่ตั้มคิดถึงน้องพีเมื่อวานเข้าไลน์ไม่ทัน
ใช่
พี่ตั้มส่งดาวให้สองร้อยดวงด้วย คิดถึงชาเย็นของพี่พี่ตั้มนะ
ชาเย็น
ชาเย็น อนันต์จะปั่นชาเย็นคิดถึงเลย
น้ำ
ไปเดินดูสิทธิ์ปาร์คต่อเลยพ่อพ่อ
น้ำ
มันอยู่ติดกันเหรอ
เร็ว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 
มันเดินไกลปะ
เร็วเร็วค่ะ แฮม โอ้ย
อัญญาอัญญาพูดแมนยูให้หน่อย แมนยูมาแล้วไหนพูดสิหนึ่งสองสาม
อัญญาอย่าเรียก
แมนยูมาแล้ว
ลิเวอร์พูล
แมนยูมาแล้วแมนยูสองหนึ่ง นะพูดเร็ว แมนยูสองหนึ่ง แมนยูสู้ๆ
โอ้ อุ้ย อันไหนคะ
เด็กอันนี้ได้เงินไป
อันนี้ฟันไง เอาไว้ติดฟัน
หรอ พวกเขาระเบิด
ภูเขาระเบิด
อืม เขาระเบิดเลยฮะ
ให้พ่อพ่อดู
พี่ตั้มบอกว่ามาทานได้เลย พ่อพ่อเป็นสาวให้เคี้ยวข้าวด้วยเคี้ยวข้าวด้วยเคี้ยวข้าวด้วย โอ้ย
หนึ่ง
มันคืออะไรโอ้ volcano ไหนพูดสิ volcano
กูคือหนู
อืมไม่เคี้ยวข้าวเลยลูก
กูคือกับระเบิด กูคือกับระเบิดนะ
เคี้ยวเออ
เอาเรื่องเอฟเลย
เด็กหงเศร้าเหรอ
ข้าวเหรอ
เศร้าทำไม ไม่เศร้า แมนยูสู้ๆ แมนยูมาแล้วค่ะแหม <laughs> ได้ทีเลยเนาะ
แม่
ทำเป็นพูดไปงั้นแหละมันก็แค่ชนะครั้งเดียว
แม่
แต่ว่าลิเวอร์พูลก็คือแพ้มาสี่นัดเนาะ <laughs> โอ๊ย โน้ตโอ๊ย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 
อุ้ยชนะครั้งเดียวทำไมคุย
ชนะก็คือชนะ ชนะเท่าไหร่มันก็คือชนะ ฮะ
แม่
อุ้ย คนเพิ่มขึ้นเลยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เอา
โปโป๊ะ
ลุกขึ้นมาลูก
เคี้ยวข้าวค่ะ
ป้าหนึ่งบอกว่าคิดถึง
เคี้ยวข้าว
อ่ะเราจะอยู่อีกแป๊บหนึ่งเราจะไปแล้วอีกนาทีเดียว
ฮะ อุ้ย ยุงจะมาแล้วนะ อัญญาอัญญาหนูต้องเคี้ยวข้าวปกติเคี้ยวข้าวนะเดี๋ยวยุง
อืม
ทำเหมือนพี่
ครับ บง
อ่ะเก้าโมง
โอ้ย
อีกนาทีหนึ่งเราจะอยู่กับทุกคนอีกนาทีหนึ่ง พี่พีไปไหนพี่ไปเรียน คุณวิพาดาส่งมาเก้าสิบเก้าดวงขอบคุณนะคะ
เคี้ยวข้าวค่ะ เอ๊ อย่าไม่อ้วนนะอย่าไปตัวโตนะ
ใช่
เคี้ยวข้าว
เก้าโมงสี่สิบห้าแล้ว
ไอ้อะ ไอ้อะ
เคี้ยว
ไอ้อะไม่ได้
อุ้ยยุงมาอีกแล้วยุงมาอีกแล้ว
ไอ้อะ
ยุงตอมแล้วนะ
ดีไม่ได้นะ
วันนี้ป้านุชไม่ทำกับข้าวให้กินนะพ่อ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 กินข้าวมาแล้วพ่อพ่อเลยพูด
เข้าปาก
ไอ้อะไม่ได้
พ่อพ่อกินข้าวเช้ามาแล้วสบาย
สบาย
เออ
สบายแล้ว